เขาก็เลยพาไปหาพ่อแม่เขา
สวัสดีครับ
ข้อไม้ข้อมือกัน
วันนี้ ผมจะมาบอกวิธี การเปิดโหมดจูนสัญญาณ
กินเหล้าเหมือนเดิมแหละเราก็
สำหรับ ทีวีบ้านใครที่โหมดจูนสัญญาณมันหายไปนะครับ ไม่สามารถจูนช่องได้ อาจจะถูกปิดไว้
ก็บินลงจาก
เราจะต้องไปเปิดโหมด
ไปกับถนน
ลับของมันก่อนนะครับ ที่มันไม่ได้อยู่ในหน้าจอนี้
ท้องมันนูนไงมันส่วนท้องที่มันสไลด์ไปค่ะพี่
สำหรับอันนี้เป็น Samsung รุ่น 55 นิ้วนะครับ เราต้องปิดเครื่องก่อน ต่อไปให้เรามากด Info Menu Mute แล้วก็ Power On นะครับ Info Menu Mute แล้ว Power On นะครับ กด Info Menu Mute Power On ถ้ากดถูกต้องสัญญาณ
One thought.
โหมดลับจะขึ้นมานะครับ เป็นสีฟ้า
For 70 years, InterContinental Hotels and Resorts have been dedicated to helping our guests
แสดงว่านี้กดถูกต้องนะครับ ให้เราไป ที่ Control ไปที่โหมด Hotel นะครับ
experience luxury travel as it should be.
เราปิดตรงนี้คำแรกมันจะเป็น on อยู่ใช่ไหมครับ แล้วก็ เลื่อนให้มันเป็น off นะครับ
In over 180 locations around the world, each of our hotels is a destination in its own right.
ตอนนี้เปลี่ยนเป็น off เรียบร้อย โหมดนี้ จะกดปิดไม่ได้ ครับ ต้องปิดเครื่องอย่างเดียว แล้วก็กดเปิดใหม่นะครับ
Is a place where great things happen.
ไปแล้วก็เราเข้าไปที่เมนูนะครับ
More interesting thing here is
สังเกตว่า
brought
โหมดจูนสัญญาณจะโผล่มาแล้วนะครับ
change, an apparent change in Kim Jong-un's behavior.
แล้วก็ กด ออโต้เลยนะครับ
Submit
หาช่องสัญญาณใหม่
major reasons. There are probably several.
เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยแล้ว ครับ
I believe the North Koreans have achieved what
สำหรับ Samsung
is a
จอ 55 นิ้ว
deterrent.
ที่กด
So when they do enter into
มิว 119 ไม่ได้นะครับ
negotiation with us, it will not be as a supplicant, which has been the case in the past.